ทั้งรวยทั้งกตัญญู เบลล่า มอบของขวัญสุดล้ำค่าให้คุณแม่เป็นชิ้นนี้ อีกหนึ่งนางเอกสาวชื่อดังมากความสามารถอย่างเบลล่า ราณี โดยเราจะเห็นว่าสาวเบลล่านั้นมีผลงานเป็นนางเอกหลายเรื่อง อย่างล่าสุดก็ได้ขึ้นแท่นเป็นนางเอกร้อยล้านไปแล้ว หลังจากภาพยนตร์บุพเพสันนิวาส สอง ทำรายได้ทะลุ สามร้อยห้าสิบ ล้านทั่วประเทศ ล่าสุดสาวเบลล่าได้ให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อพูดถึงเรื่องของขวัญชิ้นนี้มีค่ามากๆ ให้กับคุณแม่เนื่องในวันโอกาสวันแม่ที่ผ่านมานั่นก็คือบ้านหลังใหม่นั่นเอง โดยเธอนำเงินที่ทำงานมาเก็บและประหยัดสุดๆ เพื่อสร้างบ้านหลังใหม่หลังใหญ่ให้คุณแม่ และบ้านหลังนี้ก็ได้ใกล้ได้เข้าไปอยู่ด้วยกันแล้ว นับได้ว่าเธอนั้นเป็นทั้งนักแสดงที่ดีและลูกที่กตัญญูสุดๆเลย ต้องขอชื่นชมและปรบมือให้รัวๆ